หยิบเอาอะไรอะไรมาพูดคุย สะพายกระเป๋าจะพาไปลุยข้างนอกกัน มองอะไรให้คลาสสิกจะทำให้คุณต้องยิ้มตาม อยากจะชวนคุณมานั่งคุยกัน อยากให้คุณมาเสวนาสารพันในรายการรถนิยม
เอาละครับคุณผู้ชมครับแล้ววันนี้ก็ถึงเวลาของม้าป่าคะนองศึกของเรานะครับ ที่ได้ มีสีสันกันสักทีหนึ่งนะครับ หลังจากรอคอยกันมาได้พักใหญ่ๆแล้วนะครับ ตอนนี้ถึงถึงขั้นตอน การเตรียมพื้นผิวทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็จะได้ทำการเคลื่อนย้ายเข้าห้องไปที่ห้องพ่นใช่ไหมครับครับ เดี๋ยววันนี้รบกวน วันนี้ไม่ได้ลงมือเอง เดี๋ยววันนี้ให้พี่นิดกับพี่ภูล ช่างประจำของอู่ช่างละนะครับ เป็นคน พ่น ผลงานในครั้งนี้ ต้องขอบคุณมาอีกครั้งสำหรับสปอนเซอร์ของเรานะครับ สีกาสุลิตสีตานกแก้ว รับรองว่าสีดีนะครับ คนทำฝีมือรับรองว่างานมันออกมาดีแน่นอน เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชม สำหรับ การลงสีในรอบแรกนะครับ นี่อย่างที่เห็น ก็สีที่เราเลือกมาก็จะเป็นสีแดง เป็นแดงกึ่งเฟอร์รารี่นะครับ เงาเงาออกส้มๆนิดๆ โอ้โหเห็นแล้วตื้นตันมากคุณผู้ชม การรอคอยของผมกับเจ้าคันนี้สิบปี วันนี้มันเกิดสีขึ้นมาแล้วครับ ก็เดินทางมาถึงกระบวนการสุดท้ายของขั้นตอนในวันนี้แล้วนะครับ กับการพ่นแลกเกอร์ clear coat นะครับนี่ จะฉ่ำไม่ฉ่ำเงาไม่เงา อยู่ที่ตรงนี้เลยครับ คนพ่นต้องมีทักษะ พอสมควรเลยนะครับ ในการพ่นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวไปดูกัน ว่าเจ้าม้าป่าคะนองศึก มันจะได้ออกมาพยองสมชื่อหรือเปล่าครับ
ดูท่าทางอาจารย์จะฟินมากเลย ฟินหรือเมาสีก็ไม่รู้ ไปไหน ทำเซทำเซ
อันนี้ก็คือชิ้นส่วน ประกอบนะครับ ในส่วน part ด้านหน้ารถแล้วก็ด้านหลังด้านหลังนี่ด้านหน้า อ๋อ นี่ การเก็บรอยรายละเอียดนะครับคุณผู้ชมนี่แล้วก็ด้านในนะครับ ก็มีการเก็บรายละเอียดกันเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับ ทีนี้จะเห็นชัดหน่อย นี่ ครับ ก็เป็นเจ้าตัวบอดี้ชูทหรือกาวของกาซูลิตนะครับนี่ กันสนิมไปเลย
อยู่
ชัดเจนนะ
เริ่ม
แล้วคุณไปตัดอ้อยมาได้ไงไทโกะฮะ
โอ้
หมาไปหนุนเอ้ยเอาหัวไปหนุนหมาโกลเด้นมาได้ไงผมเป็นสีนี้
อาจารย์
มั่นใจไหม
ขับสิบล้อไหนมา
โอ้ จะไป อันนี้ไม่กี่วันก็จะได้พ่นกันแล้วใช่ไหมครับ ครับ
นี่ชิ้นละเท่าไหร่อาจารย์
นะ อันนี้มันติดมากับรถบิวใหม่ เดี๋ยว ไปไปดูฝั่งนู้นต่อ แห้ง เดี๋ยว นะครับคุณผู้ชมสำหรับขั้นตอน ต่อไปนะครับในการบูรณะเจ้า Ford Mustang ม้าป่าคะนองศึกของเรานะครับ อย่างที่คุณผู้ชมเห็น ตอนนี้สีรถก็พ่นเกือบเสร็จละลงตัวละนี้เราก็มาเตรียมอุปกรณ์ในการประกอบกลับไปนะครับอย่างที่เห็นนะครับว่า สภาพของเบาะ นะครับภายในรถ ก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ ในระยะเวลา สี่สิบแปด ปีที่ผ่านมาอยู่บนโลกนี้ของมันนะครับ ก็ผุพังกันไปตามสภาพ แต่ถ้าถามผม ยังไม่จำเป็นต้องเบิกใหม่เห็นสภาพมันค่อนข้างแย่แบบเนี้ยเราสามารถบูรณะให้มันกลับมามีชีวิตได้เหมือนเดิม แต่จะมีปัญหาเดียวก็คือต้องบอกว่าพื้นฐานรถของเราก่อนนะครับเจ้า Ford Mustang ตัวเนี้ยมันเป็นหลังคาแข็งเป็น hard top นะครับแต่ว่าเราเมื่อเรามาเปลี่ยนปรับเป็นตัวเปิดประทุน อย่างที่เห็นนะครับตัวตัวนู้นเป็นโครงเปิดประทุนนะครับ ทีนี้เจ้าเบาะภายในเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันแล้วอย่างเช่นเบาะหลังที่เวลาเรารื้อหนังออกมาแล้วเนี่ย หนังนี่ก็อย่าเพิ่งไปทิ้งนะครับหนังเนี่ยเราเอาไว้ ดูลวดลายของเบาะที่เราจะไปสั่งเย็บใหม่แล้วก็ส่วนเจ้าตัวโครงนะครับอาจจะต้องมีการตัด นะครับนี่ นะครับตัดชิ้นนี้ออก ให้มันพอดีเข้าไปกับตัวรถตอนนี้สิ่งสำคัญแรกเลยที่ทำก็คือ ต้องรื้อทุกอย่างออกมาให้หมดนะครับแล้วก็ ทำความสะอาด โดยการ ล้างสนิมขัดทุกอย่างออกให้หมดแล้วก็ทำสีใหม่ในบริเวณโครงก่อนให้มันกลับมีสภาพเหมือนดังเดิมชิ้นไหนของสปริงที่ผุที่พังที่อะไรแล้วก็จัดการเดี๋ยวซ่อมมันซะก่อน นะครับคาดว่าการทำความสะอาดอีกวิธีหนึ่งที่ทำได้คือการยิงทรายซึ่งอีก เราต้องทำการยิงเจ้าตัวนู้นด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวโครงเปิดประทุนก็คงทำไปพร้อมๆกัน เดินทางกันต่อไปนะครับสำหรับม้าป่าคะนองศึก ต้องบอกว่าหนังม้วนนี้ ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากนะครับ ใช้ความอดทนนิดนึงนะครับดูจากสภาพแล้วเดี๋ยวเราจัดการฟื้นสภาพมันให้กลับมา ดูดีก่อนดีกว่า วันนี้ใจโกะไม่อยู่ด้วยไม่มีใครช่วย วันนี้พอแค่นี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันใหม่ นะครับ
อ่ะมาถึงเห็นตำรวจไม่อยู่ ล้างไว้เลี่ยมเลย ทำงานไปเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวก็นั่งรอกันต่อเหลืออีกหนึ่งชิ้นเดี๋ยวต้องเอาน้ำยาล้างห้องน้ำไปล้าง พวกนี้ตากแดดรอไว้ตำรวจได้ข่าวแวววิทยุ ของเจ้าม้าป่าของเขา งานนี้เป็นงานที่เขาทำมายิ้มมายิ้มมายิ้มหนวดเฟิ้ม เดี๋ยวรอไปดูขั้นตอนต่อไปทำอะไรกัน ตอนนี้รอนี่ให้เสร็จก่อน
โกะ
ไม่
บอกให้คุณล้างทำไมคุณไม่ทำให้มันสะอาด
ผมไม่รู้ขั้นตอนไง
ฮะ
ไม่รู้ขั้นตอนไปไหนมาซื้อวิทยุได้ป่ะ
ได้แล้วเดี๋ยวไปเอาวิทยุไปส่งที่อู่ให้เขาเจาะช่องวิทยุก่อน
ไม่รู้เลยวิชานี้ทำเพื่ออะไร
ฮะ ล้างสนิมไงเรา
วิซอ
สอบกัดไปเลี้ยวเที่ยวแล้ว
แล้วนี่อะไร
โซล่าครับน้ำมันดีเซล โซโล่ล้างไปอีกรอบนึงก่อน อ่ะช้าทำไมอ่ะนู่นเลย
บอกนี่สี่สิบแปดปีแล้วอ่ะ
สี่สิบแปดปีแล้วครับ
อยู่กับอาจารย์สี่สิบแปด
นับจากปีหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหกถึงตอนนี้
อยู่กับอาจารย์สี่สิบแปดปีแล้วอ่ะ
อยู่หกสิบ รู้ไหมทำไมเราถึงต้องมาบูรณะ
ทำไม
เพราะเราไม่มีเงินไปเบิกของใหม่
ทำไมเท่าไหร่ แหมบอกเท่าไหร่เชียร์
ฮะ เบาะก็ลำพังแค่โครงอย่างเดียวก็ประมาณกับสองหมื่นแล้ว
เหรอ เดี๋ยวรีบท้าให้เลย
นี่คู่เดียวนะ นี่สภาพเรายังพอที่จะบูรณะมันขึ้นหรือว่า เดี๋ยวคอยดูก่อนและหลังนะเอามาเนี่ย
มีเพจ
น่าจะเป็นเพจนัมเบอร์มัน
มีตัวเลขด้วย
ใช่ใช่แล้ว
บอกมีเพจด้วยเหรอ
นี่ อย่าถามเยอะได้ไหมฮะ
ทำไมอ่ะ
รีบๆทำให้เสร็จจะได้รีบไป อินเตอร์รออยู่ด้วยฮะ ตอนนี้งานทุกอย่างได้ประดังเบซามาที่เราครับเราต้องรีบ จัดการ
โปรเจกต์เราทีแรกจะทำรีบทำอินเตอร์ให้เสร็จก่อนฮะ
อืมแต่ตอนนี้ไอ้นี่มาแทรก
แต่ วัด มาแต่งทางอู่เขาโทรมาบอกเดี๋ยวพ่นสีจริงแล้วนะรีบไปก่อนเพื่อนเลย
ไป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  พอแล้วพอแล้ว พอแล้วครับพอแล้วครับ พาไปไหนเนี่ย จะไปดูรูปรักไง เออเป็นไงอันนี้ no โทรศัพท์ไอ้บ้า